หรือกลับมาที่ airport ดี
กลับมา airport ก็น่าสนใจ
ใช่
คนอื่นก็สนใจเหมือนกัน ไม่ใช่สนใจแค่เรา
เม็ดพิกเซลกูเป็นอะไรทำไมเสากูร้ายลายอย่างนี้ อ้าวเราเป็นอยู่เฉพาะไอเสาอันนั้นอันอื่นไม่เป็น
บัก บักบักบักแสดงว่าบักแหละถ้าเป็นอยู่เสาเดียวแสดงว่าบัก
ไม่เป็นเป็นอยู่เฉพาะชุดนั้น
อ๋อ คนปั้นโมเดลเสาชุดนั้นกับอีกชุดอีกโซนหนึ่งคนละคนกันพี่
<laughs> หรือจะไปโกดอก
คนโดน render ไปพันเป็นสิบพีไงคนนี้ทำออกมาเจ็ดร้อยยี่สิบ มันเลยเป็นพิกเซล
ปสี มาเฮ้อะสีโดดไหนวะ
ไม่รู้สิหันรอบทิศอยู่ไม่รู้จะไปไหนดี ไปก่อนเลยนะผมมีรถ
โอเค เริ่มเป็นพวกระแวงเสียงตีน
หลอน <laughs> แล้วเองไม่ว่าอย่าหลอนเดิน <laughs> ถ้าหูแว่วนี่ไม่ได้แล้วนะ แสดงเราระแวงดักเกินไปถ้าหูแว่วเนี่ย
กูฟาร์มในเล้าไก่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เล้าไก่กูเป็นไอ้ พิกเซลอยู่
การ์ดจอจะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวสิ
<laughs>
มันจะมางอนตอนนี้ไม่ได้นะ กูยังไม่มีตังค์ซื้ออ่าโออีกอันนึงคูณหก มึงคิดดูกูต้องสแกนเอาอะ
ผมฟาร์มในเล้าไก่อะพี่มันมืดผมก็ต้องเปิด
ในเล้าไก่อะ
สแกนเปิดไอ้เนี่ยเปิด search เนี่ยแหละแล้วก็ เดินไถไป <laughs> โอ้มันมองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดหมดเลย กดกระเปิดกระเป๋าแล้วก็เดินไถเอาเลยอะ แล้วก็ดูแถบเอาไม่งั้นไม่เจอของมันมืด
Five minutes later.
เบอร์สี่อยู่ไหนวะ
เบอร์สี่เหรอ ก็ ยังไม่เข้าวงยังฟาร์มอยู่ เราตรงไปตามถนนนะพี่เข้าวงได้เลย เบี่ยงซ้ายไปเรื่อยๆแต่เจอ นั่นแหละตามถนนไปเรื่อยๆถ้าเจอแยกก็เลี้ยวซ้าย
โอเคตรงนี้มี ข้าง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 ไหนข้างไหน
เฮ้ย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 หลังหลังหลังเพื่อน ไอ้เบอร์หนึ่ง หลัง ถ้ามันลอยเอ้ยลอยขึ้นขึ้นขึ้น แล้วมันมาคนเดียวเลยนะ <laughs> มาคนเดียวจะเอา มาคนเดียวแล้วจะเอา เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอมาคนเดียวแล้วจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ ล่อให้มันมาสัก <laughs> สักทีแอบหลังหิน <laughs> เซอร์ไพรส์มันหน่อย
หึไม่ใช่ เอ้าไอ้เหี้ยใช่
ไหนอะ
<laughs>
ตกลงใช่ไหม
ใช่
mark เลยถ้าใช่ก็ mark เลยอ๋อใช่วิ่งอยู่ barricade barricade แล้วมันยิงกลับมาไม่โดนเรายิงมันโดน
นั่นนะมีรถผ่านไปทางนั้นแล้วนะ
ใช่
แหมมึงขว้างเพราะไอ้ระเบิดควันท่วมเลย
เก็บมาเยอะเก็บมาเยอะ เออ เจอเฉยอยู่ไกลอยู่ไกล วงเปลี่ยน
<coughs>
ม้าเขียวมีคนอ่ะ เราก็ต้องไปทางนั้นด้วย นี่ม้าเขียวกำลังวิ่งอยู่ เนี่ยอยู่นี่เนี่ย เอา เอา จะมาชะลอทำไม เฮ้ยสามสิบสามเกมสุดท้าย
เฮ้ย
มันต้องแชมป์แล้ว เอาที่นี่ใช่ไหม
ใช่
โอเคเกมสุดท้ายมันต้องแชมป์แล้วแมคโครขับได้ไหม
กะจะขึ้นบน มันถุย
<laughs> มันไม่มีที่แอบนะแถวนี้ ต้องกระจัดกระจายอ่ะขึ้นบน ไม่ได้เอา pickaxe ไปด้วย แต่ที่จริงเราระเบิดพื้นแล้วก็ให้มันเป็นหลุมแล้วนอนแอบได้นะ
ไปละ <laughs>
เดี๋ยวนี่ไปช่วยซ้ำคนสุดท้ายหน่อยเหรอ โอ้ไม่ทันเข้าควันไปก่อนโดนิดเดียวไปกลับ <laughs> ทำเรื่องมาแล้วกลับ ถ้าเป็นดากูยิงโดนกว่านี้ อันนี้ต้องเล็งเผื่อย้อยนิดนึง
ตกยับเลยกู
รอบทิศเลย รอบทิศเลยพี่ไม่มีที่โล่งเลยพี่ไม่มีที่เล่นเลยตอนเนี้ย
ตกอีกอันหนึ่ง ต่อกันเป็นคูณสิบสองได้ไหม
มารวมตัวกันดีกว่ามั้ง
ฮะ
ต่อกันเหรอคูณสิบสอง โอ้โล่งๆเลย เอ้า ตรวจสอบความล่าช้าของเครือข่าย What
A few moments later.
ภาพยังไม่มามาแค่เสียง เอ้ยน็อกพอดีเวรกรรม <laughs> น็อกพอดี มาถึงน็อกพอดีเลย อะไรวะ โอ้เกม
เออตายไอ้เหี้ยแม่งกระตุกบรรลัยเลย
เออใช่ผมกระตุกเหมือนกันวันนี้
บอกวันนี้
เมื่อกี้เกมเมื่อกี้ตอนที่ก่อนน็อกก็กระตุกอยู่
โอ้ยิงไม่ได้